สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านกอไก่กันนะคะ สำหรับเด็กๆที่ยังอ่านไม่ได้ก็ออกเสียงตามไปได้เลยนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ หยอผู้หญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก